กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้ทุกท่านก็อยู่ผม ReLoadMinecraft ProTH แล้ววันนี้ก็ อยู่ผม <laughs> ไปบอกชื่อหรอกนะ อยู่ผมรีโหลดคนเดิมนะครับนะ ก็ วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไรครับผม ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า ผมอาจจะลงคลิปช้าไปสักหน่อย เพราะว่า ผมไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้นะ ก็อดทนรอคลิปสักหน่อยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์จะทำ ช่องใหม่ครับนะ กับเพื่อนๆอีกสองคนนะ ก็ อดทนรอสักหน่อยครับ ช่วงนี้ผมก็จะไม่เลิกทำครับผมจะทำเรื่อยๆเหมือนกันครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่เข้ามารับชม วันนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน แล้ววันนี้ทุกท่านก็อยู่ผม ReLoadMinecraft ProTH เอาละบ๊ายบาย คำแนะนำตัวใหม่ครับของช่องผมนะ นะครับ ไปแล้ว